สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปเปิดดวงในปี 2568 ของชาวราศีกรกฎนะคะ มาเรามาดูกันเลยนะคะ ปีนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไพ่ประจำตัวของคุณปีนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำปีของคุณก็ว่าได้นะคะ คือไพ่6เหรียญนะคะ ชาวราศีกรกฎปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะมีการหมุนเวียนเงินทองอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ และยังได้รับการช่วยเหลือได้รับรางวัล ได้รับเงินทองอะไรต่างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้มีการติดติดขัดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอะไรใด ๆนะคะ มีโอกาสว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่คุณจะมีความราบรื่นกว่าเดิมนะคะทำอะไรลงทุนอะไรก็จะ ราบรื่นนะคะ ก็จะไร้อุปสรรคนะคะ มีคนเข้ามาช่วยด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะติดอุปสรรคอะไรใด ๆ ถ้าคุณร้องขอกับผู้ใหญ่หรือเจ้านาย คุณก็จะได้คนมาช่วยเหลือคุณเช่นกันนะคะ ปีนี้ทำบุญเยอะหน่อยนะ ชาวกรกฎนะคะไพ่6เหรียญเนี่ยบอกว่ายิ่งคุณทำบุญเยอะหน่อย หรือว่าทำบุญบ่อยๆหน่อยเท่าที่ศักยภาพคุณจะไหวนะ คุณก็จะมีคนมาช่วยเหลือ support คุณนะไม่ได้ขาดตลอดทั้งปีนะคะ ต่อมาไพ่การเงินโดยตรงนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance นะคะ ชาวราศีกรกฎคะการเงินคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายหรือเรื่องของรายได้ที่รายรับที่จะเข้ามานะคะ บางคนจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอาชีพ ช่องทางการเงินนะคะ หรือมีการปรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องของการ มีการปรับปรุงเรื่องของ การใช้เงินอะไรต่างๆ ทั้งตัวคุณแล้วก็ภายในบ้านภายในครอบครัวที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่นจากแต่ก่อนหน้านี้ใช้ไปนะคะ เก็บไปก็ไม่ค่อยจะมีวินัยสักเท่าไหร่ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณควรจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายให้ชัดเจนนะอาจจะแบ่งเงินเป็นกี่กองกี่กองกี่ก้อนนะ เงินเดือนออกมาแล้วจะต้องเก็บเท่าไหร่นะคะ กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้นะคะ คุณจะมีความชัดเจนในเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งทำก็จะยิ่งดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ ชาวกรกฎคุณจะมีเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่สังคมใหม่นะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ แต่ทีนี้ถามว่าไม่รู้จักมาก่อนแล้วเข้าไปทำความรู้จักมันจะดีไหมไพ่ Magician บอกว่าจะดีดีในลักษณะที่เรียกว่า เขาจะเป็นคนกลุ่มคนที่เก่งเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ และเก่งมากพอชนิดที่สามารถโน้มน้าวจิตใจคุณได้นะคะ หรือว่าชี้นำนะคะ ให้ความรู้คุณนะคะ ให้คุณไปเริ่มต้นทำอะไรกับเขาสักอย่างได้ด้วยนะคะ คุณจะมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจที่ดีนะคะ จากสังคมจากกลุ่มใหม่ๆที่คุณเข้าไปจอยด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ตามที Magician มันก็อาจจะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือบางทีบางคนคุณก็ต้องดูบ้างนะคะ ว่าเขาแบบเก่งเนี่ยคือมันเก่งพูดอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วเก่งทำไหมอันนี้ก็ต้องคัดกรองด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่เดอะมูนนะ ชาวกรกฎระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้หน่อยนะ อาจจะเป็นทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจได้นะคะ พ่อแม่แก่เฒ่าอยู่บ้านนะคะ ปู่ย่าตายายเงี้ยอาจจะเริ่มมีอาการแบบซึมเศร้าไหมนะคะ หรือว่าปีนี้นอยเก่งขี้บ่นเก่งกับคุณหรือเปล่านะคะ บรรยากาศภายในบ้านภายในครอบครัวอาจจะไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นักนะคะ พยายามทำให้บ้านมันสว่างเข้าไว้นะคะ แล้วก็หลอดไฟดวงไหนมันเสียนะคะ หรือว่าบ้านมุมไหนมันชื้นๆอับๆนะคะ ก็จัดการสะสางนะคะ เปลี่ยนหลอดไฟนะคะ หรือว่าพยายามทำให้บริเวณนั้นน่ะมันแห้งลงนะคะ สุขภาพคุณหรือผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อย่าไปมูหรืออย่าไปบูชาอะไรแปลกๆเข้ามาในบ้านนะ คุณอาจจะได้ของที่ไม่ดีนักนะคะอันนี้เตือนเอาไว้นะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่เดอะฟูลนะคะ ลูกน้องบริวารนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานของคุณเองปีนี้เนี่ยบางทีก็ ชิลเกินไปหน่อยนะคะ เหมือนบางครั้งไม่ค่อยรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองนักนะ ถ้าคุณแอสไซน์งานสั่งงานไปแล้วก็ต้องตามด้วยนะคะ คือปล่อยเขาไปทำเองอ่ะไม่สำเร็จนะคะ มันจะแบบเตลิดเถิดเทิงของเขาไปเรื่อยนะคะ เด็กๆนะ หรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานที่คุณเลี้ยงดูอาจจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะติดเที่ยวติดเล่นติดเพื่อนซะมากกว่านะคะ ถ้าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวไว้ระวังน้องหลุดนะ คือหลุดออกไปเที่ยวอ่ะเตลิดเลยไม่ยอมกลับบ้านนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่10ดาบนะ ชาวราศีกรกฎนะปี 68 นี้บางทีต้องระวังเอาไว้บ้างว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ได้ดั่งใจขึ้นมานะคะ เช่นโปรเจกต์บางโปรเจกต์นะคะ อาจจะต้องแบบถูกล้มนะคะ ล้มดีลไปนะ หรือว่าลูกค้า cancel นะคะ หรือว่าบางช่วงให้ระวังอุบัติเหตุ เรื่องไม่คาดฝันกับตัวคุณเอาไว้บ้างนะคะชีวิตกำลังมาดีๆเลยบางช่วงอยู่ๆแบบเกิดอุบัติเหตุเข้านะ คุณก็อาจจะต้องแบบหาหมอหรือหยุดงานอะไรประมาณนี้เนี่ย จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญโลงศพนะคะทำบุญกับพวกมูลนิธิกู้ภัยอะไรต่างๆเอาไว้บ่อยๆตลอดทั้งปีจะช่วยได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่3ดาบนะคะสำหรับคนโสดนะ คนโสดปีนี้ความรักดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ ชาวกรกฎเนาะแต่ว่าก็จะมีบางคนเหมือนกันเห็นบางมุมนะ คุณอาจจะมีคนเก่าๆนะกลับมาอีกรอบ แถมเป็นคนเก่าชนิดที่เคยทำคุณเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยนะคะ กลับเข้ามาอีกรอบด้วยเช่นกัน แต่ถามว่าจะกลับแล้วมาดีไหม มันยังเป็น3ดาบแบบนี้อยู่นะคะ กลับมาแล้วคุณก็อย่าเพิ่งเปิดใจไปเล่นกับเขามากนักนะคะ เพราะมันมีโอกาสว่ามันอาจจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ปีนี้นะคะระวังเรื่องของการทะเลาะความหมางเมินบาดหมางกันนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยต้นปีมาก็เอาเลยคือไม่ไหวแล้วไม่คุยแล้วไม่ต่อแล้วไปดีกว่านะคะนะและบางคนนะคะถ้าหากว่าหาคนคุยใหม่คุณอาจจะไปได้คนคุยลักษณะเช่นที่ว่าคือเหมือนเพิ่งอกหักมาแบบเลิกกับแฟนมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะอยากหาคนดามใจอยากหาคนรักษาใจแต่ถามว่าชอบเราจริงไหมอันนี้ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะคะดูกันไปยาวๆก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ้โหเขาแบบมาเกาะเราอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาต้องแบบโอ้โหรักเราแน่อะไรแล้วแน่เธอดูดีๆก่อนนะชาวกรกฎนะคะ ต่อมานะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะชาวกรกฎนะคะอันนี้ระวังเรื่องการสื่อสารเอาไว้หน่อยนะคะมันมีเกณฑ์เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันอะไรกันได้นะคะแล้วมันบางทีเรื่องมันน้ำผึ้งหยดเดียวอะเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะคะมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตคุณอาจจะทะเลาะกันแล้วเลิกกันด้วยเรื่องแบบ เรื่องอะไรดีอะโยนผ้าไม่ลงตะกร้าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ไหมด่ากันไปด่ากันมาแป๊บๆขอเลิกบ้านแตกอันนี้ต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะชาวราศีกรกฎคุณได้ไพ่เดทนะคะชาวกรกฎนะนอกจากระวังอุบัติเหตุคุณก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณด้วยนะอย่างที่บอกนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญโลงศพนะคะหรือว่าถ้าบริจาคเลือดได้ก็ทำไปนะคะหรือถ้าหากว่า บริจาคเลือดโลหิตบ่อยแล้วนะคะคุณก็อาจจะแบบหาเรื่องไปทำให้เลือดออกก็ได้เช่นไปทำฟันไปทำหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ นะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่คิงเหรียญนะชาวราศีกรกฎนะคะคุณจะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะหรือให้คำแนะนำคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะบางคนจะมีเกณฑ์เรื่องของการได้เงินได้ทองจากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าจะมีการขอกู้เงินอะไรใดๆจะต้องมีการคุยกับธนาคารคุยกับแบงก์คุยกับไฟแนนซ์นะคะก็จะมีโอกาสเรื่องของการได้รับการสนับสนุนด้านการเงินเข้ามาสูงเลยนะคะแต่ว่าคุณต้องคุยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้องเคลียร์เยอะนะคะอาจจะต้องสำแดงเอกสารหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆรอบนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่9เหรียญนะคะเรื่องของการงานนี่แหละบอกเลยว่าปังนะคะคุณจะได้รับผลประโยชน์ได้รับเงินทองได้รับเรื่องของการสนับสนุนนะคะได้รับเรื่องของกำไรอะไรต่างๆเข้ามานะคะแทบจะตลอดทั้งปีนะคะชาวกรกฎแถมคุณไม่ได้ลงแรงลงทุนอะไรมากด้วยนะคะเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าปีก่อนๆหน้านี้นะคะ คุณลงทุนลงแรงของคุณไปเต็มที่แล้วปีนี้มันก็เลยเป็นปีของการกอบโกยนะคะทั้งเรื่องของขั้นเรื่องของตำแหน่งเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆด้านการงานนะคะเป็นปีที่แบบการงานเป็นเงินเป็นทองมากๆนะคะใครจะลงทุนอะไรใดๆนะคะปีนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะพบลาภะคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะโชคลาภชาวราศีกรกฎคุณมีเซนส์นะ คุณมีเซนส์คุณไม่ต้องไปฟังคนอื่นเลยนะว่าอุ้ยเลขนั้นเลขนี้มานะคะเผลอๆก่อนหวยออกก่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณฝันเห็นอะไรแปลกๆฝันอาจจะฝันเห็นบรรพบุรุษหรือฝันเห็นอะไรที่มันตีเลขได้นะเอาเลขนั้นนะซื้อคุณจะมีโอกาสถูกนะคะคุณเป็นดวงที่แบบเรียกว่าปีนี้นะคะเซนส์จะนำพาเรื่องโชคลาภมาให้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะคุณได้ไพ่7ดาบชาวกรกฎสิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือระวังพวกที่มาแบบย่องย่องมาแทงข้างหลังย่องย่องมาเรียกว่าขโมยผลประโยชน์อะไรบางอย่างของคุณนะคะระวังโดนหักหลังโดนนินทานะคะเอาเรื่องของคุณไปตีไข่ใส่สีในทางที่ไม่ดีนะคะอันนี้คุณจะมีพวกนี้เข้ามาตลอดทั้งปีด้วยนะคะแต่ถ้าคุณไม่แคร์ก็ช่างมันนะคะไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันมากเนาะ ระวังของหายเอาไว้หน่อยเนาะอย่าทิ้งข้าวทิ้งของเอาไว้เนาะประเภทที่แบบอุ๊ยฉันอยากจะนั่งโต๊ะนี้แล้วก็จองเอาของจองไว้ปรากฏว่าเอากลับมาอีกทีโต๊ะก็ไม่มีของก็ไม่อยู่นะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยจะไปเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอย่าเอาของมีค่าไปนะคะไม่งั้นอาจจะสูญหายได้นะคะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีกรกฎในช่วงปี 68 นี้นะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะมาเล่าให้กันฟังหรือบ่นให้กันฟังบ้างนะคะแม่นไม่แม่นอะไรหรือว่าชีวิตปีที่ผ่านมาเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะก็จะขอบคุณมากเนาะอาจารย์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย